บทที่2ในคาถา pahung.mahaka ชัยชนะที่มีต่ออาฬวกยักษ์ เป็นบทสำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดื่องเป็นปฏิปักษ์ ในครั้งพุทธกาลมียักษ์ตนหนึ่งชื่อ อาฬวกยักษ์ ยักษ์นี้มีฤทธิ์มาก เหาะเหินเดินอากาศได้และมีนิสัยดุร้าย ชอบจับคนและสัตว์กินเป็นอาหาร ในวันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรวจดูสรรพสัตว์ด้วยญาณ ได้ทรงเห็นว่าอาฬวกยักษ์นี้มีอุปนิสัยพอจะบรรลุโสดาปัตติผลได้ พระพุทธเจ้าจึงทรงเสด็จไปที่วิมานของอาฬวกยักษ์ พบยักษ์รักษาประตู พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า พระองค์มีพระประสงค์จะพักแรมในที่นี้สักคืนหนึ่ง ยักษ์เฝ้าประตูให้พระพุทธองค์รออยู่หน้าวิมาน ส่วนตนจะเดินทางไปแจ้งให้อาฬวกยักษ์ที่ประชุมอยู่ที่ป่าหิมพานต์ทราบเสียก่อน ระหว่างนั้นประตูวิมานของอาฬวกยักษ์ก็เปิดออกเอง พระพุทธเจ้าจึงเสด็จเข้าไปประทับนั่ง เปล่งพระรัศมีเป็นสีทองอยู่บนบัลลังก์ทิพย์ของอาฬวกยักษ์ พวกนางสนมของอาฬวกยักษ์เห็น ก็พากันมาถวายบังคมแล้วมานั่งฟังธรรม ขณะนั้นมียักษ์อีกสองตนพร้อมด้วยบริวาร พากันเหาะไปประชุมที่ป่าหิมพานต์ แต่เมื่อมาถึงวิมานของอาฬวกยักษ์ ก็ไม่สามารถจะเหาะผ่านไปได้ เมื่อทราบว่าพระพุทธองค์ประทับอยู่ จึงพากันแวะลงไปเฝ้าฟังธรรมก่อนจะเดินทางต่อ เมื่อไปถึงป่าหิมพานต์ยักษ์สองตนก็แจ้งให้อาฬวกยักษ์ทราบ และให้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ทำให้อาฬวกยักษ์โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ลุกขึ้นเอาเท้าซ้ายเหยียบพื้นศิลาเท้าขวาเหยียบยอดเขาไกรลาศ ส่งเสียงร้องประกาศชื่อของตนดังก้องไปทั่วชมพูทวีป รีบเหาะกลับไปที่วิมานทันที เมื่อพบพระพุทธองค์อาฬวกยักษ์ก็บันดาลลมพายุใหญ่ ให้พัดตรงเข้าทำลายพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าทรงอธิษฐานปิดภัยพิบัตินั้นเสีย อาฬวกยักษ์บันดาลหาฝนใหญ่ให้ตกลงมา จะใช้น้ำท่วมพระพุทธเจ้าให้ตาย แต่แม้ว่าฝนจะตกรุนแรงจนแผ่นดินแตกเป็นช่องๆ แต่ฝนนั้นก็ไม่อาจเปียกจีวรของพระพุทธเจ้าได้ อาฬวกยักษ์บันดาลฝนแผ่นหินให้ตกลงมา แต่พอมาถึงพระพุทธเจ้า ฝนหินก็กลับกลายเป็นดอกไม้ทิพย์ไปทันที อาฬวกยักษ์ทำฝนเครื่องประหารฝนถ่านเพลิง ฝนเถ้ารึงฝนทรายให้ตกลงมา แต่ฝนเหล่านั้นก็กลายเป็นของหอม มาบูชาพระพุทธองค์ อาฬวกยักษ์นั้นเมื่อไม่อาจทำอันตรายพระพุทธเจ้าได้ จึงพาพลยักษ์และภูตเข้าไปหมายทำร้าย แต่ภูตเหล่านั้นก็ไม่อาจเข้าใกล้พระพุทธเจ้าได้ สุดท้ายอาฬวกยักษ์คิดว่าจำเป็นต้องใช้อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดของตน ก็คือทุสาวุธซึ่งมีอานุภาพร้ายแรง ทุสาวุธนี้มีลักษณะเป็นผืนผ้า หากโยนขึ้นไปในอากาศ ก็จะทำให้ฝนแล้งถึง12 ปี ถ้าทิ้งลงพื้นดินต้นไม้ต่างๆก็จะไม่ไฟ12 ปี ถ้าทิ้งลงมหาสมุทรน้ำก็จะแห้งขอด ถ้าทิ้งบนภูเขาเขาก็จะระเบิดกระจัดกระจายเป็นผุยผง อาฬวกยักษ์ห่อวนรอบพระพุทธเจ้า แล้วปล่อยทุสาวุธไปในอากาศ ทุสาวุธก็ส่งเสียงดังน่าสะพรึงกลัวประดุจสายฟ้าผ่า แต่สุดท้ายก็ลอยตกลงมา กลายเป็นผ้าเช็ดพระบาทที่แทบเท้า พระพุทธเจ้า พวกยักษ์เห็นดังนั้นคิดว่าอาวุธทั้งหมดไม่อาจทำอันตรายพระพุทธองค์ได้ จึงออกคำสั่งแก่พระพุทธองค์ว่า สมณะท่านจงออกไปเดี๋ยวนี้ พระพุทธเจ้าทรงดำริว่าอาฬวกยักษ์เป็นผู้มีจิตใจแข็งกระด้าง หากตอบโต้ด้วยความแข็งกระด้างก็จะกลับมีจิตใจกระด้างขึ้นกว่าเก่า ดำริแล้วก็ทรงลุกขึ้นและเสด็จออกจากวิมานยักษ์ อาฬวกยักษ์เห็นดังนั้นจิตใจก็อ่อนลง คิดว่าพระพุทธเจ้านี้ว่าง่าย แล้วออกคำสั่งต่อว่าสมณะท่านจงเข้าไป พระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จเข้าไปในวิมานยักษ์ อาฬวกยักษ์ได้ใจออกคำสั่งให้พระพุทธเจ้าเข้าเข้าออกออกอยู่ถึง3 ครั้ง ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ทรงทำตาม แต่เมื่อถึงครั้งที่4อาฬวกยักษ์สั่งว่าสมณะท่านจงออกไป ครั้งนี้พระพุทธเจ้าทรงดำรัสตอบว่า เราไม่ออกไปท่านจะทำอะไรก็ทำเถิด เมื่ออาฬวกยักษ์ถามเหตุผลพระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบว่า เมื่อเราเข้ามานั้นเราไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้าน เมื่อเจ้าให้ออกเราจึงออกแต่เมื่อเจ้าเป็นเจ้าของบ้าน อนุญาตให้เราเข้ามาแล้ว เหตุใดเราต้องออกไปอีก เจ้าอนุญาตให้ใครเข้ามาแล้วออกปากไล่เขานั้น ไม่มีมารยาทไม่มีใครนับถือ อาฬวกยักษ์แปลกใจในพุทธปัญญา จึงเปลี่ยนเป็นทูลถามปัญหา โดยขู่ว่าหากพระองค์แก้ไม่ได้เขาก็จะฉีกหัวใจ และจับร่างพระองค์เหวี่ยงข้ามแม่น้ำคงคา แล้วอาฬวกยักษ์ก็ไปนำคำถามมาถามพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ เพราะเป็นปัญหาที่ตอบได้เฉพาะพระพุทธเจ้า ปุจฉา อะไรเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจอันประเสริฐของคนในโลกนี้ อะไรที่บุคคลประพฤติดีแล้วนำความสุขมาให้ อะไรเป็นรสอันล้ำเลิศกว่ารสทั้งหลาย และผู้เป็นอยู่อย่างไรที่นักปราชญ์ยกย่องว่าประเสริฐสุด วิสัชนา ศรัทธาเป็นทรัพย์อันประเสริฐของคนในโลก ทำอันบุคคลประพฤติดีแล้วนำความสุขมาให้ ความสัตย์เป็นรสอันล้ำเลิศกว่ารสทั้งหลาย และผู้อยู่ด้วยปัญญานักปราชญ์ทั้งหลายสรรเสริญว่าประเสริฐสุด ปุจฉา คนข้ามโอคะได้อย่างไรข้ามอนนบได้อย่างไร ล่วงทุกข์ได้อย่างไรบริสุทธิ์ได้อย่างไร วิสัชนา คนข้ามโอคะได้ด้วยศรัทธาข้ามอนนบได้ด้วยความไม่ประมาท ล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียรบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา ปุจฉา คนมีปัญญาได้อย่างไรหาทรัพย์ได้อย่างไร หาชื่อเสียงได้อย่างไรผูกมิตรได้อย่างไร และทำอย่างไรจึงจะไม่เศร้าโศกเมื่อไปสู่ภพหน้า วิสัชนา บุคคลเชื่อฟังธรรมย่อมได้ปัญญา บุคคลไม่ประมาท ฉลาด ไม่ทอดธุระ มีความเพียร ย่อมหาทรัพย์ได้ บุคคลย่อมได้ชื่อเสียงเพราะความสัตย์ ผู้ให้ย่อมผูกมิตรไว้ได้ และบุคคลผู้มีธรรมสี่ประการคือ สัจจะ ธมะ จาคะ และขันติ บุคคลนั้นละโลกนี้ไปแล้วย่อมไม่เศร้าโศก ในที่สุดหลังการทูลถามปัญหานี้ อาฬวกยักษ์ได้ส่งจิตใจไปตามพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า ก็สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ก้มกราบพระพุทธเจ้า หลังจากนั้นอาฬวกยักษ์ก็อยู่ในศีลธรรม เลิกกินเนื้อมนุษย์ตั้งแต่บัดนั้น